ปลายางมาแล้วครับ แน่ ยามองน้ำกันช่วงเช้าๆคือเก่าครับทางจังหวัดมุกดาหาร ผมพอกับบ่าวตับนาเวียงแกอินดี้ครับ เมื่อวานนี้ บ่ได้ลงยามพี่น้องเลย ตอนแรกข้าไป เฮ็ดงานครับ ไปขนของมาคำหวยลงเลย เอาคือหมุนเนี่ยนี่บ่ โอ้ย เป็นตะล่มแท้มัน เอาเรือคือหมุนเนี่ยนี่ ของเฮ้ยดูว่าได้ได้ เอา เอาแหละ โอ้โห ของเฮ้ย ของว่ามันอยู่ปะ รุดเลย โอ้ยของพี่น้อง ขาดแล้วนี่ บ่รุดเลย เอาเลย ของมัน เออรุดเลยเว้ย รุดหรือขาดเลย มันมีป่าเลย คือสิบ่ คือสิหินติงขาด มันมีป่าเลย ปลากายเลย เห็นหลังแบบๆครับ ปลาไง ปลายางขี้ผู ปลายางขี้ผุ มันบ่มาหลายวะปลายาง โอ้โห เอามาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง ปลายางขี้ผุ ตัวเดียวโหเลยอ๋อ อืมอืม มาอีกแล้วครับ ปลาเอิ้นปลาเอิ้น เออ เออ เดี๋ยว บ้า สองตัวอ๋อ 有一红哎。ทางฝั่งมมีเลย ไปสิได้เบิดป่า สงวก อือ โอ้สงวกดังแดงครับ ว้างามเลยอ่ะนั่น มันอยู่ปุ๋ยมันเตะเฮ็ดเลย เออสงวกดังแดงครับ เขาไล่ได้เหินไป สงวกดังแดง ตูงามงามครับแดงจริงคืนเลย น่า สงวกดังแดงครับ คืออยู่เนี่ยนี่สุดพอดี อ่ะมันๆพี่น้อง โอ้ยเลือกเลย <coughs> อ่ามองแปดอีกด่างครับ ตัวนั้นก็เห็นไปอัน สามตัวมองหก ปลาคบหน่อยตัวหนึ่ง ของลายตัวนี้ก็จะขาดไปเลยครับ เนี่ย ของนี้เลย โอ้รุดแล้วเว้ย ใส่หม่องต้อง มีการลงทุนครับ ต้องวัดใจกันนะ แต่ฉันบ่ได้ป้าไง เอ้ย ว่ายนัวป้าเดี๋ยวขึ้นมา มันเป็นแยง โอ้ย มันเป็นแยงเขียว โอ้มีปลามาถือเลย ปลาบ่ตายบ่เสีย อืมอืมปลายังครับ พวกปลายาง ปลายางมาแล้วครับ เอองามๆมันนี่คืออยู่ใส่ๆงามๆมันนี่เนาะ เขาทางใดแล้ว ตายโคโลครับ ยางหยวกนะ ยางยาวยางใหญ่ มันเป็นยางป่องครับ โอ้ซุปแต่หูดังเลยสิ <laughs> โอ้ยงามนะครับ ตายโคโลครับ ในขาดมุนพี่น้องเลยมันของดูลายดัง <coughs> ก็คือดัง บ่ของ เนี่ยที่ไหน ของมาหันก็ยังของ <coughs> ดึงขึ้นมาก็ยังของ แต่ของได้รุดแค่อยู่กับบ่รุดนี่ มุนเบิดนะครับหมอ แต่ว่ามันก็มีวิธีการมันอยู่ครับ ใส่หม้องของผูกหินจั่งใด นี่ มัดไปก่อนจุ่มไปก่อน อ่า ไข่แหน่เด้เห็นปลาหนังปลาเนื้ออ่อนอยู่ครับ มือนั้นครับ พวกหม้อสิบหกกับพ่อของใหญ่ปลาในใหญ่ครับ ปลาอื่น ห่วยนี่ตัวเดียวอีหลีบ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย เดี๋ยวแท้พี่น้องเลย ตัวเดียวโคโลครับ สุดพอดี อ๋อแต้มเดียวกันยังดีเนาะ จุดพอดีครับ จุดหยุด เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อพี่น้อง วันนี้ปลาม่องแปดเขาครับเทิงปลานางปลาเนื้ออ่อนเนาะ มันๆครับ ปลาม่องใหญ่วันนี้ยังมิดครับหลังจากมือเด็ดปลาในใหญ่ ยังมิดอยู่พี่น้องเลยฐานหลุดน้องกันไปเรื่อยๆครับ จึงมือเป็นหักสีมาเนาะอันนี้ก็ปลาโคบ มองหก ปลาดังแดงสงหัวดังแดง ปลายางครับสองตัว ยางยาวกับยางป่อง ยางหยวก เอา มันมันครับฝากต้อนกันแล้วกันครับพ่อพี่น้อง บรรยากาศทางมุกดาหารช่วงนี้ก็ มีลมแน่ครับผักยังบ่แห้งปานใดเนาะเออ เอา ถ่ายคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งอยู่ชายแดนทั้ง สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลทั้ง บุรีรัมย์ครับทั้งต่อชายแดนทั้ง เขมรเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนทุกคนครับพี่ๆทหารทุกนายที่ รบเพื่อชาติเอา เป็นกำลังใจให้ปลอดภัยทุกคนครับลาไปก่อนครับอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนรับๆรวยๆจากใจทีมงานนาเบเกอินดี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสบายดี